สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ มื้อนี้ค่ะแม่เพ็ญมาทักทายสบายดี FC ทางช่องคือเก่านะคะ ของวันที่ 26 มิถุนายน 2567 ค่ะ มื้อนี้แม่เพ็ญจะพา FC ไปตามแนวทางนะคะ ลาวพัฒนาของสี่เซียนนะคะ ว่ามื้อนี้จะได้ตัวใดมาฝากมาต้อน FC ทางช่อง ถ้าไปเบิ่งนำกันเนาะ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทาง แม่เพ็ญก็ขอฝากช่องน้อยๆ ไว้กับ FC ทางช่องด้วยเด้อเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ ผู้ใดมีหมู่มีเพื่อน หรือมีพี่มีน้องที่มักแนวทางฮานอยหรือว่าลาวพัฒนา ให้เข้ามากดติดตามช่องน้องคำแพง channel ทาง YouTube ได้ทุกเมื่อทุกเวลาเด้อจ้ะเนาะ แม่เพ็ญจะลงแนวทางให้ทุกมื้อค่ะเนาะ บ่มีขาดค่ะ ถ้ามื้อใดขาดก็จะเป็นธุระจำเป็นเท่านั้นเนาะค่ะ หรือว่าบ่สำบายเนาะ แค่นั้นล่ะค่ะ เอา ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทาง แม่เพ็ญก็ฝาก FC ทางช่องว่า ผู้ใดเนาะที่ยังบ่ได้รับของเนาะค่ะ ก็ให้อดใจรอแหน่เด้อเนาะค่ะ เพราะว่าทางเราก็จัดส่งไปเรื่อยๆ จัดส่งไปทุกมื้ออยู่เนาะ แต่ว่ามันก็จัดส่งได้ตามที่กำลังเฮาทำได้ค่ะเนาะ ให้ FC ทางช่องเข้าใจแหน่เนาะ ก็มีแค่สองคนที่เฮ็ดงานค่ะ FC ฝากด้วยเนาะ บอกกันเด้อ ผู้ใดที่ยังบ่ได้รับของ แต่ว่าต้องได้รับแน่นอนเนาะ แต่อาจจะช้าหน่อยเด้อเนาะ บอกด้วยค่ะ ฝากบอกต่อๆ กันด้วยค่ะ เอามาเบิ่งผลลาวพัฒนางวดวันที่ 24 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมากันก่อนเนาะ ว่าสี่เซียนทำผลงานออกมาได้แบบไหนแน่เนาะ มีผู้ใดเข้าแน่บ่เข้าแน่ มาเบิ่งผลงานนำกันก่อนเนาะ แล้วค่อยไปเอาตัวเลขของวันนี้กันต่อ <coughs> วันที่ 24 ผลลาวพัฒนาเลขหกตัวออกที่ 564248 เนาะ ห้าตัว 64248 สี่ตัวก็คือ 4248 สามตัวบน 248 สองตัวบน 48 และสองตัวล่างก็คือ 42 เนาะ <coughs> เอามาเบิ่งเจ้าแรกค่ะ ของเซียนโคราชเนาะ งวดที่แล้ว เซียนโคราชให้มาวิ่งรูดบนล่างค่ะ นี่ค่ะ 0 กับ 3 เนาะค่ะ 0 กับ 3 บ่มานะคะ หลุดแล้วค่ะ ของเซียนโคราชเนาะ งวดที่แล้วหลุดทั้งตัววิ่งตัวรูดเนาะ แล้วก็ตัวจับคู่ค่ะ มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ <coughs> เซียนเชียงใหม่ให้ที่ 4 กับ 9 ค่ะ งวดที่แล้ว 4 มาทั้งบนและล่างเนาะ ตัวเน้นเนาะ ตัววิ่งตัวรูดเข้าตัวเน้นทั้งบนและล่างเลยเนาะ 42 และ 48 ค่ะ จับคู่เข้าที่ 84 หรือว่า 48 ตัวกลับบนเนาะค่ะ เข้าหนึ่งคู่ค่ะ <coughs> ถ้าผู้ใดรูดตัวเน้นก็จะได้บนล่างเลยนะคะ เด้งบนล่างค่ะ ของเซียนเชียงใหม่งวดที่แล้วนะคะ FC ต่อมาของเซียนอุดร เซียนอุดรให้มา 9 กับ 8 8 มาเนาะตัวรอง แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะค่ะ FC เนี่ยค่ะ จับคู่ให้บ่เข้าค่ะ ส่วนของพี่พหัสค่ะ ลาวพัฒนาเนาะ งวดที่แล้วให้มา 8 กับ 3 ตัวเน้น 8 ดอวิ่งรูดเข้าตัวเน้น 8 จับคู่ให้เข้า 84 หรือว่า 48 ตัวกลับเนาะบนค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นให้มา 3 84 เลขออก 248 เนาะ เกือบได้สามตัวเนาะค่ะ FC นี่ค่ะ งวดนี้เอาใหม่ เข้ามาสองงวดติดต่อกันแล้วเนาะของพี่พหัสเนาะ งวดนี้ก็มาเบิ่งพิจารณากันต่อค่ะ FC <coughs> ได้แล้วค่ะ ผลแนวทางลาวพัฒนางวดที่แล้วเนาะ มาเบิ่งแนวทาง มาเอาตัวเลขค่ะ วันที่ 26 มื้อนี้กันเลยค่ะ วันที่ 26 มิถุนายน 2567 ค่ะ เจ้าแรกค่ะ ของพี่พหัส ลาวพัฒนาวันนี้ให้มาวิ่งรูดบนล่าง 0 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 0 รอง 4 เนาะ จับคู่ที่ 04 14 49 เนาะ สามตัวเม็ดเดียว 904 ค่ะ เนาะ ส่วนงวดที่แล้ว พี่พหัสก็ทำผลงานออกมาได้สวยงามมากเนาะ เกือบแตกสามตัว <coughs> งวดนี้ก็ให้มาที่วิ่งรูดบนล่าง 0 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 0 รอง 4 จับคู่ 04 14 49 สามตัวบนเน้นที่ 904 แล้วก็สองตัวเน้นไปที่ 04 เม็ดเดียวเนาะ ได้แล้วเนาะค่ะ ของพี่พหัส ไปต่อที่ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ งวดนี้เซียนเชียงใหม่ให้วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 2 เนาะ 1 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 1 รอง 2 จับคู่ไปที่ 12 14 19 22 24 29 เน้นที่ 12 14 และ 19 เด้อค่ะเนาะ ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ <coughs> งวดที่แล้ว เซียนเชียงใหม่ทำผลงานออกมาได้ วิ่งรูดเด้งบนล่างเลยนะคะ เข้าตัวเน้นพร้อมเด้อค่ะเนาะ 42 48 เนาะ ถ้าผู้ใดรูดตัวเน้นของเซียนเชียงใหม่จะได้บนล่างค่ะ จับคู่ก็เข้าที่ 84 หรือว่า 48 ค่ะเนาะ ของเซียนเชียงใหม่ งวดที่แล้วก็ทำผลงานออกมาได้ดีแล้วเนาะ งวดนี้ก็ให้มา 1 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 1 รอง 2 จับคู่ 12 14 19 22 24 29 ค่ะ เน้นที่ 12 14 แล้วก็ 19 มาแคปหน้าจอเอาแนวทางลาวพัฒนาหรือว่าลาวคักๆ วันนี้ของพี่พหัสและเซียนเชียงใหม่ ขอให้เฮงๆ แตกสามตัวตรงอีกเด้อเนาะมื้อนี้เนาะ ขอให้แตกอีก FC ทางช่องจะได้มีกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพ็ญเรื่อยๆ นะคะ แม่เพ็ญก็ขอกราบขอบพระคุณน้ำใจที่ FC มีให้กับน้องคำแพง channel ตลอดมาจ้าเนาะ ได้แล้วเนาะ ไปต่อกันค่ะ FC มาต่อที่ของเซียนโคราชค่ะ เซียนโคราชให้มา ลาวพัฒนาวันนี้วิ่งรูด 4 เม็ดเดียวค่ะ 4 เม็ดเดียว จับคู่ที่ 44 22 แล้วก็ 40 เนาะ เน้นไปที่ 40 เม็ดเดียว สามตัวบน 440 ค่ะ FC เนาะ ของเซียนโคราชค่ะ <coughs> งวดที่แล้วเซียนโคราชให้วิ่งรูด 0 กับ 3 หลุดเนาะค่ะ บ่เข้าค่ะ งวดที่แล้วของเซียนโคราชหลุด <coughs> ส่วนงวดนี้ให้มาเน้นๆ เลยเนาะ ก็คือวิ่งรูดบนล่าง 4 เม็ดเดียวค่ะ <coughs> จับคู่ที่ 44 22 แล้วก็ 40 สามตัวเม็ดเดียว 440 สองตัวบน สองตัวเน้นไปที่ 40 เนาะค่ะ ของเซียนโคราชค่ะ ตามนี้ค่ะ ได้แล้วไปต่อค่ะ ของเซียนอุดรเนาะ เซียนอุดรให้มาค่ะ งวดนี้วิ่งรูดบนล่างลาวพัฒนา 6 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 4 รอง 6 จับคู่ 64 69 49 สองตัวเน้นที่ 64 เม็ดเดียวเนาะ สามตัวบนได้มาฝากเม็ดเดียวก็คือ 964 ค่ะเนาะ 964 ส่วนงวดที่แล้วของเซียนอุดรให้มาวิ่งรูด 9 กับ 8 มาตัวรองเนาะ วิ่งรูดมาตัวรองก็คือ 8 แต่ว่าจับคู่บ่เข้า งวดนี้ให้มาเน้นๆ แล้วค่ะ ก็คือวิ่งรูดบนล่าง 6 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 4 รอง 6 จับคู่ 64 69 49 สองตัวเน้นที่ 64 เม็ดเดียว สามตัวเม็ดเดียวก็คือ 964 ค่ะเนาะ <coughs> ได้แล้วแคปหน้าจอเอาแนวทางลาวพัฒนา ของเซียนโคราชและเซียนอุดร วันที่ 26 มิถุนายน 2567 มื้อนี้กันเลยค่ะเนาะ ให้ FC ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อค่ะเนาะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุด ทุกๆ เซียน ทุกๆ อาจารย์ให้มาให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ ให้ FC ทั้งช่องไปพิจารณากันเอาค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ขอให้แตกสามตัวตรงก่อนเนาะ ก่อนจะว่าแนวอื่นค่ะ เอาวันนี้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ไปด้วยกันค่ะ ผู้ใดได้รับของแล้วขอให้โชคให้หมานเนาะ ขอให้ร่ำให้รวย คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังสมปรารถนาทุกอย่างเนาะค่ะ งวดนี้ขอให้แตกสามตัวตรงเด้อเนาะ เพราะว่า FC ทั้งช่องได้ร่วมทำบุญกับแม่น้องคำแพงมาแล้วเนาะ ขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ